สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็ทำ หมูผัดสะตอนะ ฝนตกกลางคืน ไม่ได้ตัดยาง ก็เลยจะไปตัดหญ้าตื่นขึ้นตี 3เลย ผัดพริกหมูกับสะตอ เครื่องปรุงก็นี่นะข่าตะไคร้พริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชายกะปิ เอามาปั่นรวมกันนะ แล้วเอามาผัดกับน้ำมัน หอมนะผัดให้หอมนะ หมูสมใจก็เอาแช่แข็งแต่ว่าหั่นเอาไว้แล้วนะ เพราะว่า ของมันแข็งเราต้องหั่นเอาไว้ก่อนเราจะเอามาหั่น ตอนแข็งไม่ได้ นี่นะสดมากหมู หั่นไว้ แล้วก็จะใส่ลงไปนะ ทำง่ายๆจ้ะไม่ยาก ทำอาหารแบบนี้ก็กินวันหนึ่งนะ กินวันเดียว เราจะใช้เกลือนะไม่เค็ม เกลือก็ไม่ต้องมาก เท่านี้ก่อน มันเป็นเกลือ เป็นดอกเกลือนะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลจะไม่ใส่เยอะ ประมาณนี้ก็พอแล้ว ครึ่งช้อน โต๊ะ พอผัดนิดเดียว ผงนัว ตามถนัด ใส่มากแซ่บหลายนะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก แต่มันจะเปลือง เราจะต้องผัดให้สุกนะ แล้วเราก็ใส่สตอทีหลัง ให้หมูก็สุกก่อนช่วงที่เขายังไม่สุกเราก็ชิมรสออกก่อน ไม่เค็มเยอะถ้าเค็มเยอะไม่ได้ เพิ่มอีกนิดนึง เวลาคลุกข้าวจะได้พอดี แฟนสมใจกินเค็ม เค็มมากเขาก็ไม่หวั่น แต่สมใจจะไม่ชอบเค็ม รสชาติเลยต้องออกกลางๆ เพราะเราไม่ชอบเค็ม เขาชอบเค็ม นี่นะสตอ แช่แข็งเอาไว้เหมือนกัน เข้าไปหามา เรากินไม่ทันเราก็เอาแช่แข็ง อยากจะใช้เราก็ เอาออกมานะ ของแช่แข็งได้ทุกอย่าง ยกเว้นผัก ผักที่ เป็นผักเช่นผักบุ้ง ต้นหอมผักชีพวกนี้แช่ยาก ออกมานี่เหลวเลย แต่สตอไม่เหลวนะ เป็นเม็ด ผักบุ้งก็ไม่ต้องแช่นะ เพราะเราปลูกอยู่ในดง ไม่ต้องแช่ นี่นะ ชัดไหมจ๊ะ จะค่อนข้างเผ็ดนะผัดพริกสมใจ เราจะฉีกใบมะกรูดใส่ไปนิดนึง ที่เราฉีกเพราะเราไม่ต้องการให้เขาเป็นฝอย แล้วก็เป็นชิ้นๆนิดหน่อย เอาหอมหอม ใบมะกรูดก็แช่แข็งนะ ไปทีเก็บมาที แช่แข็งเลยมันจะได้ไม่แห้ง กินได้อยู่ได้ตามภาษานะ เราจะตักใส่จานนะ เสร็จแล้ว เพราะถ้าเราตักใส่จาน เราจะได้ โชว์เพื่อนๆว่าหนึ่งกระทะนี่ ไม่ใช่9 บาท 10 บาทนะ เห็นไหมเยอะมาก คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ